สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องชาวอีสานทุกผู้ทุกคนคลิปนี้กีมาพยากรณ์อากาศประจำวันวันที่สามธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ก่อนจะไปรับชมรับฟังก็ฝากกดติดตามให้ในเด้อจ้าขอบพระคุณเป็นอย่างสูงไปรับชมรับฟังข่าวกันเลยสำหรับการวิเคราะห์ภาพถ่ายดาวเทียมมือนี้สามธันวาคมหกสี่ภาคอีสานสิมีเมฆมากลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงสิมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรงหนาวคักบ่พี่น้องใส่เสื้อกันหนาวเด้อจ้าดูแลสุขภาพจังใดมาเว้ามาพูดมาคุยกันได้เลยอุณหภูมิสิลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด สิบสองถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส ยอดภูอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด เจ็ดถึงสิบสอง องศาเซลเซียสจ้าบาดนี้เฮามาเช็คแต่ละจังหวัดกันเลยว่าอุณหภูมิต่ำสุดมื้อนี้เท่าใดเนาะขออนุญาตเริ่มที่อีสานตอนบน หนองคาย สิบหกจุดสอง องศาเซลเซียสบึงกาฬ สิบสามจุดสอง นครพนม เก้าจุดแปด พี่น้องเอ้ยคือสิเป็นตาหนาวคักเนาะสกลนคร สิบเอ็ดจุดแปด กาฬสินธุ์ สิบสี่จุดหก มหาสารคาม สิบห้าจุดสาม ขอนแก่น สิบสี่จุดหก ชัยภูมิ สิบแปด เลย สิบสองจุดแปด หนองบัวลำภู สิบห้าจุดเจ็ด อุดรธานี สิบห้าจุดสี่ องศาเซลเซียสค่ะ มาเบิงอีสานตอนล่างกันเลยมุกดาหาร สิบห้าจุดสาม บุรีรัมย์ สิบห้าจุดเจ็ด ยโสธร สิบห้าจุดแปด อำนาจเจริญ สิบห้าจุดเก้า สุรินทร์ สิบหกจุดสาม ร้อยเอ็ด สิบหกจุดเจ็ด อุบลราชธานี สิบเจ็ดจุดสาม ศรีสะเกษ สิบเจ็ดจุดสี่ โคราช สิบแปดจุดสาม องศาเซลเซียสจ้าค่ะดูแลสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงเนาะอากาศก็หนาวเย็นบางพื้นที่ก็หนาวหลายแห้งคือนครพนมจังสี่เลขตัวเดียว เก้าจุดแปด แม็กเอาละจ้าคลิปนี้กี่ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย